เอสเซนเชียล ออยล์ นั้นมีความน่าสนใจและมีความน่าตื่นเต้นที่จะใช้มัน เมื่อเราต้องดูแลตัวเองและสุขภาพของคนในครอบครัว ไม่ว่าคุณจะใช้น้ำมันหอมระเหยเฉพาะที่ หรือเพลิดเพลินไปกับเครื่องบำบัดอโรมาผ่านเครื่องกระจายกลิ่น หรือใช้น้ำมันหอมระเหยจากภายใน ผลดีต่อสุขภาพของน้ำมันหอมระเหยนั้นไร้ขอบเขต นั่นเป็นเหตุผลที่คุณจะต้องมั่นใจว่า น้ำมันหอมระเหยที่คุณใช้นั้นมีคุณสมบัติมากพอ ในการส่งมอบคำสัญญาของเรา คุณจะต้องแน่ใจว่าคุณกำลังเลือกน้ำมันหอมระเหย ในสัดส่วนที่ถูกต้องและมีความบริสุทธิ์ การผลิตแต่ละครั้งต้องแน่ใจว่าน้ำมันหอมระเหยนั้นมีฤทธิ์เข้มข้นและบริสุทธิ์ ความเข้มข้นที่ได้นั้นขึ้นอยู่กับพืชแต่ละชนิด ถึงแม้จะเป็นพืชชนิดเดียวกัน ทำการปลูกในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ก็จะได้องค์ประกอบที่ไม่เหมือนกัน เมื่อพืชเติบโตในอุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม พวกมันจะผลิตน้ำมันหอมระเหยที่มีคุณภาพสูง และมีความเหมาะสม แต่นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิธีการเท่านั้น ความบริสุทธิ์นั้นสำคัญเช่นกัน น้ำมันหอมระเหยที่มีการจำหน่ายอยู่นั้น ไม่มีหลักฐานหรือใบรับรองว่าบริสุทธิ์ บ่อยครั้งเราจะพบน้ำมันหอมระเหย เติมเต็มสังเคราะห์และองค์ประกอบอื่นๆ หรือมีการเจือจางทำให้ความบริสุทธิ์ลดน้อยลง ทำให้คุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพนั้นลดน้อยลงไปด้วย doTERRA มุ่งมั่นที่จะมอบสิ่งบริสุทธิ์ที่มากที่สุด น้ำมันหอมระเหยที่มีศักยภาพมากที่สุด เรามีเครือข่ายเกษตรกรทั่วโลก และมีความรู้ความสามารถ มีการดูแลใกล้ชิดในกระบวนการปลูกพืชทุกขั้นตอน สำหรับน้ำมันหอมระเหย เราจะต้องมั่นใจได้ว่าได้รับมาจากพืชที่ดูแลอย่างเหมาะสม doTERRA ได้หลอมรวมความก้าวหน้าและขั้นตอนที่ทันสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เพื่อให้มั่นใจว่าความบริสุทธิ์และมีประสิทธิภาพของน้ำมันหอมระเหยแต่ละชนิด น้ำมันหอมระเหย doTERRA ทุกชิ้น ผ่านมาตรฐานสูงสุดและการทดสอบอย่างเข้มงวด ได้รับมาตรฐาน ซี พี ที จี การรับรองและการเก็บรักษาทางความบริสุทธิ์เอาไว้ มีการปรับปรุงคุณภาพ ความบริสุทธิ์ และความสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง ต้องเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ผ่านเกณฑ์การทดสอบเท่านั้น ถึงจะจำหน่ายภายใต้แบรนด์ doTERRA ได้ คุณจะรู้สึกและรับรู้ได้ถึงคุณภาพสูงสุดของมัน รวมถึงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และปราศจากสิ่งปนเปื้อนและปลอมปน เพราะที่ doTERRA เอาใจใส่และใส่ใจทุกรายละเอียด เช่นเดียวกับความมุ่งมั่นที่เราจะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุด ไม่แตกต่างกัน เรามีคุณสมบัติเดียวกันกับที่คุณใช้ดูแล คนที่คุณรักมากที่สุด ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว doTERRA
I know I would be nothing.